จับเข่า เล่าเรื่อง ความเดิมตอนที่แล้วเด็กชาวนภาได้พูดถึงเรื่องวิญญาณหล่อล้อมผู้ใช้สัตว์มายาในอดีตนั้นเป็นชนเผ่าโบราณบรรพบุรุษที่ก่อกำเนิดทุกเผ่าซึ่งเป็นชาวสวรรค์แต่ทว่าพรานแดงกลับได้มาครอบครองพลังที่สามารถรวบรวมทุกเผ่าเข้าด้วยกันทุกอย่างยังคงเป็นปริศนาจนกว่าจะได้พบพานกับสถานที่ที่หนึ่งนั่นคือป่าหิมพานต์เมืองสวรรค์ที่นั่นจะเป็นคำตอบทุกเรื่องราวกลับมาณปัจจุบันชาวชนเผ่าโบราณได้บอกว่าเด็กชายชาวนภาตัวโตไม่สามารถรักษาได้เนื่องจากอวิชชาอาคมของปอบบรรพกาลทำให้พวกพรานแดงรุดไปที่นั่นและเจอกับต้นไทรรักษารากห่อหุ้มพันกายแก่ผู้บาดเจ็บก่อนจะรับชมรับฟังผมขอสักหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขณะพรานแดงกำลังตะลึงพึงเพลิดไปกับการรักษาของพวกชนเผ่าโบราณสายตาที่กวาดมองไปทั่วๆก็เห็นสหายของตนพรานวัยกลางคนลุกขึ้นรีบเดินตรงไปที่สหายคนแรกที่พบเจอนั่นก็คือสุชาติซึ่งเขานอนอยู่ตรงช่วงกลางของบริเวณการรักษานี้นั่นแสดงว่าอาการของเขาไม่ได้หนักหนาสาหัสเท่าไหร่นัก พรานแดงนั่งยองๆลงไปข้างๆมองดูร่างที่โดนรากไทรรักษาพันเส้นรากนับร้อยนับพันกำลังส่องสว่างพรานแดงกวาดสายตามองรอบๆเห็นหญิงชนเผ่าโบราณกำลังดูแลผู้ป่วยอยู่เขาจึงเรียกเด็กชายชาวนภาให้มาเป็นล่ามให้ตนเด็กชายไม่อิดออดยินดีทำตามด้วยความเต็มใจ พรานวัยกลางคนถามคำถามเหมือนกับญาติคนไข้ที่รอหน้าห้องผ่าตัดซึ่งหญิงชนเผ่าโบราณก็บอกว่าชายมนุษย์คนนี้ช่างน่าประหลาดเพราะตอนมาในครั้งแรกเขาอาการบาดเจ็บสาหัสมากกว่าใครในที่นี้แต่ทว่าไม่นานนักอาการของเขาก็ดีขึ้นอย่างรวดเร็วพรานแดงที่ได้ฟังสรุปได้ทันทีว่ามันต้องเป็นพลังอาคมของปอบบรรพกาลที่อยู่ในกายของสุชาติไม่ผิดแน่ มันคงปล่อยฤทธิ์ออกมาโดยไม่รู้ตัว ซึ่งมันก็เป็นผลดีที่ช่วยรักษาสุชาติจากนั้นพรานแดงก็รีบเปิดหน้าท้องของสุชาติดูเขาถึงกับต้องถลึงตาสร้างความงุนงงให้ทั้งเด็กชายชาวนภาและหญิงชนเผ่าโบราณเหตุเพราะสัญลักษณ์ผนึกมันปรากฏขึ้นมาเป็นตัวอักษรอักขระโบราณสามอันซึ่งพรานแดงจำได้ว่ามันควรจะเหลือเพียงแค่หนึ่งเท่าที่สัมผัสได้ในก่อนหน้าด้วยความอยากรู้พรานวัยกลางคนค่อยๆนั่งขัดสมาธิข้างๆสุชาติแกหลับตายกมือขึ้นมาพนมระหว่างอกปากพึมพำสวดบทคาถาบางอย่างก่อนจะเอามือนั้นสัมผัสตรงไปที่หน้าท้องของสุชาติทันทีที่มือสัมผัสเข้ากับผนึกทำให้พรานแดงหลุดเข้าไปในภวังค์ชั่วขณะทุกอย่างมันมืดมิดไม่เห็นสิ่งใดรอบๆกาย พี่จ๋าพี่จ๋า ฉันอยู่ตรงนี้ช่วยฉันด้วย เสียงหญิงสาวปริศนารายหนึ่งกล่าวขึ้นมาพรานแดงที่ได้ยินก็ตกใจเหตุว่าเสียงนี้เขาจำมันได้ดีมันคือเสียงของชบาเมียรักของตนพรานแดงรีบมองกวาดสายตาตามทิศที่ได้ยินกระทั่งว่าเบื้องหน้าของพรานแดงค่อยๆเห็นภาพของชบาปรากฏจากความมืดที่แปลเปลี่ยนเป็นสถานที่ที่หนึ่งเหมือนกับบ้านพักของใครสักคนซึ่งมันก็ดูคุ้นตายิ่งนัก ไอ้แดงไอ้แดงมาช่วยข้าหน่อยจะสลบไปนานถึงเมื่อไร พรานวัยกลางคนหันมองชายผู้พูดปรากฏว่าเป็นผู้เฒ่าทิ้งแกกำลังทำหน้าตาเป็นกังวลพรานแดงขยี้ตาอีกสองสามครั้งแล้วก็มองรอบๆตัวอีกทีหนึ่งปรากฏว่าตนอยู่ในห้องพิธีในบ้านของผู้เฒ่าทิ้งพรานแดงจำมันได้ดีไม่เคยลืมเบื้องหน้าชบากำลังทนทุกข์ทรมานอยู่หน้าโต๊ะหมู่บูชาที่มีแต่ของขลังและสายสิญจน์พันรอบๆพรานวัยกลางคนกำลังสับสนจึงถามออกไปว่าเออที่นี่ที่ไหน พรานแดงกล่าวผู้เฒ่าทิ้งก็สวนกลับมาทันทีว่า ก็ที่บ้านข้าเยี่ยงไรเล่าถามอะไรไม่เข้าเรื่อง รีบมาช่วยเมียของเอ็งเร็ว พรานแดงหน้าตาเขี้ยวขมวดก่อนจะมองมือและตัวของตัวเองแล้วก็ถามผู้เฒ่าทิ้งออกไปอีกครั้งว่าเกิดอะไรขึ้น ฉันฉันอยู่ที่นี่อาณาจักรชนเผ่าโบราณไม่ใช่หรือ ที่นี่มันมันต้องไม่เป็นความจริงแน่ๆ ผู้เฒ่าทิ้งก็ตะโกนใส่หน้าพรานแดงทันทีว่าเอ็งสติฟั่นเฟือนไปแล้วหรือไร เอ็งอยู่กับข้าตลอดพวกเรากำลังทำพิธีช่วยเมียเอ็งอยู่เธอโดนของทำให้ลูกของเอ็งนั้นเกิดออกมาไม่ได้เอ็งสลบไปเพราะโดนคุณไสยผลักกลับเร็วเข้าข้านั้นสู้อวิชชาคนเดียวไม่ไหว เมียข้ากำลังไปเอาน้ำร้อนมาช่วยมาช่วยเร็ว พรานแดงงุนงงกับสิ่งที่เกิดขึ้นแกพยายามสดับหูฟังเสียงรอบๆคิดว่าหากมันอยู่ในภวังค์เสียงนกเสียงแมลงก็จะไม่มีแต่ถ้าว่าเสียงนกเจ้ยแจ้วในบรรยากาศยามเช้าที่แสงแดดส่องผ่านหน้าต่างเรือนไม้รอดเข้ามาภายในพรานแดงเริ่มคิดวิเคราะห์แล้วสิ่งที่ตนเจอมานั้นคือความฝันงั้นหรือเช่นนั้นกริดเงินจะต้องไม่มีพรานแดงเหลือบมองไปที่เอวของตนปรากฏว่าไม่มีมีดหมอสักเล่มจริงๆนั่นหมายความว่าการเดินทางตามหาเพชรนคราชทั้งหมดมันเป็นแค่ความฝันงั้นหรือขณะที่พรานแดงกำลังคิดเป็นเวลาเดียวกันที่ชบาเธอกรีดร้องออกมาด้วยความเจ็บปวดผู้เฒ่าทิ้งก็รีบเรียกพรานแดงอีกครั้งทำให้พรานวัยกลางคนเข้าไปนั่งข้างๆชบาแกจับมือของชบาเอาไว้แน่นสัมผัสได้ถึงผิวหนังความอบอุ่นไม่ผิดแน่นี่คือความจริงเพราะไม่ใช่แค่นั้นเหงื่อที่แตกโซมกายของชบาก็ไหลมาโดนมือของพรานวัยกลางคนด้วย พรานแดงหันไปมองผู้เฒ่าทิ้งก่อนจะถามออกมาว่า ตนนั้นต้องทำอย่างไร ผู้เฒ่าทิ้งก็บอกให้พรานแดงหลับตานั่งพนมมืออยู่ข้างๆซึ่งพรานแดงก็ทำตามเขากำหนดลมหายใจตั้งสมาธิไม่ให้คลาดเคลื่อนเหตุกลัวว่าเมียรักจะเกิดอันตรายเพราะตนผ่านไปไม่ถึงอึดใจเสียงเด็กร้องอูแวก็ดังขึ้นพรานแดงรีบลืมตามองปรากฏว่าตนนั้นได้ลูกชายมีสายสะดือติดออกมาด้วยเมียของท่านผู้เฒ่าทิ้งก็เข้ามาพอดีเธอรีบมาอุ้มเด็กชายที่มีสายสะดือเนื้อตัวเต็มไปด้วยเลือดส่วนชบานั้นเธอก็ปลอดภัยดีแต่มีอาการเหนื่อยอ่อนเหนื่อยล้าอยู่บ้างจากการเบ่งลูกในครั้งนี้พรานแดงยังคงสับสนงงงวยกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าจังหวะนั้นเองหญิงสาวนามชบาก็พูดขึ้นมาว่าพี่จ๊ะลูกของเราน่าเกลียดน่าชังไหมพรานแดงหันมองลูกของตนที่อยู่ในมือเมียของผู้เฒ่าทิ้งก่อนจะหันมาตอบชบาเมียรักว่าน่าเกลียดน่าชังมากๆชบาค่อยๆยิ้มออกมาซึ่งรอยยิ้มของเธอนั้นทำให้พรานแดงน้ำตาเอ่อจังหวะนั้นเองผู้เฒ่าทิ้งก็ยื่นมีดเล่มหนึ่งให้กับพรานแดงซึ่งลักษณะของมันก็คือมีดหมอเพราะมีอักขระเขียนบนใบมีดเต็มเล่มพรานวัยกลางคนทำหน้าตางงไม่เข้าใจว่าทำไมต้องยื่นมีดหมอมาให้ตนผู้เฒ่าทิ้งตอบทันทีว่ามีดหมอตัดสายสะดือสาเหตุที่ต้องใช้มีดหมอเพราะลูกของเอ็งมันโดนอวิชชาโดนของจึงต้องให้ใช้มีดหมอตัดจะได้ตัดขาดชะตาและของอัปรีพรานแดงก็สวนถามทันทีว่าทำไมต้องเป็นตนทำให้ผู้เฒ่าทิ้งถอนหายใจก่อนจะพูดว่าก็คนเป็นพ่อทำมันจะให้คุณมากกว่าคนอื่นรีบๆทำเข้าไม่เช่นนั้นเมียเอ็งจะเสียเลือดตายเอาพรานแดงก็รีบจับมีดหมอนั้นมาไว้ในมือเขากำมันแน่นและมองจ้องไปที่สายสะดือพรานแดงง้างมีดหมอสูงท่ามกลางสายตาของคนทั้งสามจู่ๆน้ำตาของพรานแดงก็ไหลออกมาเอ่อนองจนเต็มแก้มทำให้เมียของผู้เฒ่าทิ้งพูดขึ้นมาว่าคนเป็นพ่อเห็นลูกก็ปลื้มปิติแบบนี้นี่แหละรีบๆทำให้เสร็จเถอะชบามันจะได้พักสิ้นคำพรานแดงเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะเงยหน้ามองเมียของผู้เฒ่าทิ้งแล้วก็พูดว่าที่หลั่งน้ำตาไม่ใช่เพราะปิติแต่หลั่งเพราะข้านั้นอยากเห็นเมียข้าลูกข้าเช่นนี้มาตลอดพูดจบพรานแดงก็เหวี่ยงมีดหมอไปทางข้างหลังทำให้มีดหมอปาดเข้าลำคอของผู้เฒ่าทิ้งโลหิตไหลพุ่งออกมาอย่างกับน้ำพุเมียผู้เฒ่าทิ้งกรีดร้องออกมาเสียงดังชบาตะโกนใส่พรานแดงว่าพี่ทำบ้าอะไรของพี่พรานแดงจึงตอบชบาว่า คนเป็นแม่ สิ่งแรกที่จะต้องถามก็คือลูกเพศอะไร แต่ตัวข้าเองก็ไม่แน่ใจข้าขอเดิมพันในทุกสิ่งหากนี่คือความจริงตัวข้าจะตายตามผู้เฒ่าทิ้งไป ขณะพรานแดงกล่าวแกก็มองผู้เฒ่าทิ้งที่กำลังใช้มือทั้งสองข้างพยายามปิดบาดแผลที่คอของตัวเองซึ่งในตอนนี้เลือดมันไหลนองเจิงนองไปเต็มพื้น ภาพทุกอย่างมันยังคงดำเนินต่อไปเรื่อยๆพรานแดงเริ่มใจคอไม่ดีเขาหันปลายแหลมของมีดหมอเข้าคอตัวเองทำให้ชบาตะโกนห้ามแต่ทว่าก็ไม่ทันเสียแล้วชายนามว่าพรานแดงแทงกดมีดหมอเข้าเต็มกระเดือกความรู้สึกเย็นๆของใบมีดที่แทรกผ่านลำคอมันช่างเจ็บปวดอย่างบอกไม่ถูกโลหิตสำลักพุ่งออกมาจากปากชบากรีดร้องเสียงดังผสมปนเปกับเสียงร้องของเด็กทารกภาพพรานแดงกล่าวคำขอโทษออกมาเบาๆกับชบาและเมียของผู้เฒ่าทิ้งหลังจากนั้นทุกอย่างก็ค่อยๆมืดมิด ความตายเป็นเช่นนี้เองนะหรือพรานแดงคิดชั่วเสี้ยววินาทีก่อนที่ทุกอย่างจะมืดสนิท พรานวัยกลางคนหลับตายอมรับความตายแต่ทว่าทันใดนั้นความรู้สึกประหลาดประหลาดตรงเอวก็เกิดขึ้นมันส่องแสงสีทองเรืองรองทำให้พรานแดงลืมตาขึ้นมองอีกครั้งปรากฏว่าในตอนนี้แกยืนจังก้าด้วยท่าทางเอามีดเสียบคอหอยของตนแต่ทว่าไม่มีมีดเบื้องหน้าก็คือมวลน้ำและมีปีศาจตนหนึ่งพรานวัยกลางคนตาเบิกโตเมื่อเห็นมวลน้ำที่ว่าเหตุเมื่อเพ่งสายตามองดีๆมันจะเห็นว่าเป็นมวลน้ำเลยก็ไม่ใช่เพราะมันเหมือนหนังมนุษย์ที่กำลังห่อหุ้มอะไรสักอย่างมากกว่า พรานแดงยังคงอยู่ในอาการสับสนและงุนงงตาเหลือบเห็นโซ่โยงยาวไปยังปีศาจตนหนึ่งที่พยายามจับโซ่ที่เหนี่ยวรั้งมันแน่น และข้างๆก็เป็นรากไม้คล้ายกับเถาวัลย์ผุดงอกขึ้นมาจากเศษซากโครงกระดูกอีกสองกองเมื่อพรานวัยกลางคนเห็นทุกอย่างมันก็ปฏิปต่อกันทั้งอักขระทั้งสามที่ควรเหลือแค่หนึ่งอาคมพฤกษาที่ผนึกปีศาจตนนี้เป็นของเด็กหญิงชาวนภาที่จากไปแล้วไม่ผิดแน่เสียงกรีดร้องดังคำรามดังก้องไปทั่วบริเวณถึงกับทำให้พรานแดงจะต้องยกมือทั้งสองข้างมาป้องหูเอาไว้ หลังจากเสียงกรีดร้องเงียบลงเสียงพูดประโยคก็ดังขึ้นว่า อีแค่นิดเดียวอีแค่นิดเดียวเท่านั้นทำไมทำไมมึงไม่ตัดสายสะดือ พรานแดงที่ได้ยินพยายามมองหาคนพูดปรากฏว่ารอบกายก็มีแต่ความมืดจะว่าเป็นปีศาจโครงกระดูกตนนี้ก็ไม่น่าจะใช่ กระทั่งเห็นว่าถุงหนังที่อยู่ตรงกลาง มันขยับเขยื้อนเหมือนกับท้องที่หายใจเอาอากาศเข้าออกพรานแดงสรุปได้ทันทีก่อนจะพูดออกไปว่าเล่ห์เหลี่ยมของมึงแพรวๆยิ่งนักไอ้ปอบรรพกาล สายสะดือนั่นคงจะเป็นเถาวัลย์และโซ่ที่ผนึกมึงอยู่สิท่ากูเกือบหลงกลมึงเสียแล้วพรานแดงกล่าวก้องออกไป ทางไอ้ปอบบรรพกาลมันก็พูดสวนพรานแดงว่า หากมึงไม่ฆ่าตนเอง มึงก็คงไม่หลุดพ้นมายืนตรงนี้ สิ้นคำพรานแดงที่ได้ยินรับรู้ได้ทันทีว่าทำไมตนนั้นถึงหลุดมาจากมนต์คาถานั้นออกมาได้เพราะการปลิดชีวิตของตัวเองนั่นเองหากว่าคนทั่วไปก็คงติดอยู่ในมนต์คาถาของปอบบรรพกาลไปเสียแล้วเหตุเพราะว่าใครมันจะยอมฆ่าตัวตายหรือยอมตายยิ่งได้เจอกับคนที่ตนรักและมีลูกด้วยพรานแดงคิดต่อทันทีว่ารู้สึกปอบบรรพกาลมันแข็งแกร่งกว่าก่อนหน้าหรือเปล่าขนาดตนนั้นพัฒนาฝึกฝนฝีมือมามากมายกลับต้องโดนมนต์มายาลวงตาที่ต้องตายอย่างเดียวจึงจะหลุดพ้นมันเริ่มน่ากลัวขึ้นทุกทีขณะพรานแดงคิดปอบบรรพกาลที่อยู่ในถุงหนังมันก็เริ่มดิ้นทว่าเมื่อมันยิ่งดิ้นรากไม้ที่เหมือนกับเถาวัลย์ทั้งสองอันก็เริ่มรัดแน่นมากขึ้นทำให้ไอ้ปอบบรรพกาลมันร้องโหยหวนออกมาด้วยความทุกข์ทรมานกึกก้องอยู่ในความมืดพรานแดงไม่ได้สนใจนักเขาอยากกลับออกไปข้างนอกภวังค์เหตุว่าหากอยู่นานความรู้สึกนึกคิดที่ว่าทุกอย่างมันดูเป็นความจริงมันเริ่มจะกลืนกินความคิดของตนอีกครั้งแล้วพรานวัยกลางคนจึงชักกริดเงินขึ้นมาเขาคิดจะแทงคอหอยของตัวเองอีกครั้งหนึ่ง ตัดภาพไปทางข้างนอกภวังค์ซึ่งขณะนี้เด็กชายชาวนภาและหญิงชนเผ่าโบราณกำลังตกใจในการกระทำของพรานแดงนั่นก็คือเขายกกริดเงินขึ้นมาจ่อที่คอหอยของตนเด็กชายชาวนภาเรียกชายมนุษย์เสียงดังแต่ทว่าเหมือนกับเขาไม่รู้สึกตัวจึงพยายามจับข้อมือของพรานแดง เพื่อไม่ให้เขากดกริดเงินแทงคอหอยตนหญิงชนเผ่าโบราณเรียกชายอกสามศอกเผ่าตนที่อยู่รอบๆบริเวณนั้นมาเพื่อจะช่วยหยุดชายคนนี้แต่ทว่าก็ไม่สามารถสู้แรงของชายมนุษย์ได้แม้ใช้ชายกล้ามเป็นมัดๆถึงสองคนแล้วก็ตามจนกระทั่งว่าปลายแหลมของกริดเงินสัมผัสเข้ากับเนื้อพอดีทำให้โลหิตค่อยๆไหลซึมออกมาเล็กน้อยทว่าแทนที่พรานแดงจะหยุดกลับไม่หยุดจังหวะนั้นเองแสงสีทองตรงเอวของพรานแดงก็ปรากฏทำให้ทุกคนเหลือบมองซึ่งก็คือมาจากตะกรุดนั่นเอง แล้วจู่ๆมือของพรานแดงที่แข็งถึงขนาดใช้ชายทั้งสองคนดึงก็ยังไม่ขยับทว่าตอนนี้ค่อยๆอ่อนลงก่อนที่มือคลายออกปล่อยกริดเงินกลิ้งไปบนพื้นพรานแดงร้องเฮือกเหมือนกับว่าคนที่จมน้ำแล้วเพิ่งจะโผล่พ้นน้ำดวงตาเขาเบิกโพรงเหงื่อแตกโซมกายเด็กชายก็พูดขึ้นมาทันทีว่า เจ้าเป็นบ้าอะไรของเจ้าจะแทงคอหอยตัวเองทำไม เกิดอะไรขึ้นกันแน่เขายิงคำถามรัวด้วยความตกใจ พรานแดงจึงบอกว่า ใจเย็นๆดูเหมือนว่าข้าจะเกือบตายสินะ สิ้นคำเด็กชายชาวนภาก็เล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้พรานแดงได้ฟังพรานแดงตกใจและรีบขอบคุณทุกคนที่ช่วยตนก่อนจะจับตะกรุดขึ้นมาแล้วเอามาพนมท่วมหัวในใจคิดขอบคุณตะกรุดอันนี้มากจังหวะนั้นเองเด็กชายชาวนภาก็ผงพวดพูดขึ้นมาว่า อักขระโบราณเช่นนี้ตัวข้าไม่เคยพบเจอมันคืออะไรนะ เขากล่าวพร้อมกับเงื้อมือจะไปแตะอักขระที่อยู่บนหน้าท้องของสุชาติทว่าก่อนที่มือของเด็กชาวนภาจะสัมผัสพรานแดงก็คว้าข้อมือของเด็กชาวนภาเอาไว้ได้ทันแกทำหน้าตาทะมึงทึงและก็พูดด้วยน้ำเสียงจริงจังว่าอย่าไปสัมผัสมันดีกว่าหากยังไม่อยากดับสูญสิ่งนั้นมันอันตรายแม้ตัวข้าเองก็เกือบจะเอาชีวิตไม่รอด เด็กชายชาวนภาได้ยินเขาถึงกับตัวสั่นความกลัวแทรกเข้ามาภายในจิตเด็กชายไม่ลั้นที่จะทำต่อเขารีบชักมือกลับในทันทีพรานแดงจึงพูดขึ้นให้บอกเรื่องนี้กับทุกคนด้วยว่า อย่าไปโดนอักขระไม่เช่นนั้นล่ะก็อาจจะถึงแก่ชีวิตเด็กชายบอกกับหญิงชนเผ่าโบราณเธอกระจายคำพูดให้ทุกคนและดูเหมือนทุกคนจะเชื่อฟังทำตามอย่างเคร่งครัด จากนั้นพรานแดงก็เงื้อมือไปหยิบกริดเงินและกำลังจะลุกขึ้นเพื่อตรงไปที่เด็กชายชาวนภาโตโตที่เป็นเหตุ ทว่าเมื่อพรานแดงลุกขึ้นได้แค่ครึ่งหนึ่งร่างกายมันก็รู้สึกหนักอย่างบอกไม่ถูกราวกับว่าเหมือนจะมีกระสอบข้าวสารสักสิบกระสอบทับอยู่บนร่างทำให้พรานแดงทรุดลงไปนั่งอีกครั้งแกงงในสิ่งที่เกิดขึ้นกับตนก่อนจะลองลุกขึ้นอีกรอบหนึ่งแต่ทว่าก็ไม่ได้เหมือนเดิมทว่าครั้งนี้พรานแดงสังเกตเห็นถึงสิ่งประหลาดนั่นก็คือมีดหมอมราที่อมรนคราชที่เหน็บอยู่ตรงเอวมันกำลังรั้งเสื้อผ้าฉุดไปทางร่างของสุชาติพรานวัยกลางคนรับรู้ได้ทันทีว่าสาเหตุต้องเกิดจากมันเป็นแน่พรานแดงนั่งลงอีกครั้งแล้วครั้งนี้แกเอามีดหมอมราที่อมรนคราชออกมาก่อนจะใส่ในมือของสุชาติทันทีที่ด้ามมีดหมออยู่ในมือ นิ้วทั้งห้าของชายหนุ่มค่อยๆขยับจนกำด้ามมีดหมอแน่นดวงตาของหญิงชนเผ่าโบราณเบิกโตเธอพูดบางอย่างออกมาเด็กชายชาวนภาจึงแปลได้ความว่า สุชาติที่นอนเหมือนกับเจ้าชายนิทราแม้ว่าร่างกายจะดีขึ้นบาดแผลภายนอกหายแต่สิ่งที่น่าเป็นห่วงกังวลก็คือวิญญาณหรือจิตภายในกายร่างของเขาไม่ขยับตั้งแต่นำมารักษาตัวและพวกชนเผ่าโบราณกำลังกัดกุ้มกันอยู่แต่ทว่าจู่ๆร่างกายก็ขยับได้เสียอย่างนั้นพรานแดงที่ได้ฟังยิ้มก่อนจะตอบว่า เขาได้ของเขาคืนแล้วอย่างไรล่ะ พูดจบพรานแดงก็ค่อยๆลุกขึ้นซึ่งครั้งนี้พรานแดงลุกขึ้นได้อย่างสบายๆแต่สิ่งที่พรานแดงกล่าวออกมามันก็สร้างความงงงวยให้กับเด็กชาวนภาและหญิงชนเผ่าโบราณไม่น้อย พรานแดงก้าวเดินออกไปได้ไม่กี่ก้าวเขาสังเกตเห็นว่าทั้งสองไม่ได้ตามตนมาจึงหันมาเรียกแล้วก็บอกให้นำทางไปหาเด็กชายชาวนภาตัวโต สิ้นคำทั้งสองก็ทำตามอย่างที่พรานแดงว่า กระทั่งมาถึงโคนต้นไม้เรืองแสงหญิงชนเผ่าโบราณชี้นิ้วไปยังร่างหนึ่งที่ห่อด้วยรากเป็นดักแด้ขดตรงโคนดวงตาของพรานแดงโตเพราะเห็นว่าส่วนที่รากห่อหุ้มครึ่งหนึ่งไม่เรืองแสงอีกทั้งยังเริ่มกลายเป็นสีดำเหี่ยวเฉาไปเสียด้วยซ้ำพรานวัยกลางคนรีบถามสิ่งที่เกิดขึ้นเด็กชายชนภาแปรจากนั้นหญิงชนเผ่าโบราณก็เล่ายาวเอาละครับผนึกที่ขังปอบบรรพกาลกลับมามีอีกสามเพราะเด็กสาวชนภาลูกของเสือสมิงสาวตนนั้น พรานแดงเกือบจะพลาดท่าเพราะปอบบรรพกาลมันแข็งแกร่งขึ้นงั้นหรือแล้วเกิดอะไรขึ้นกับเด็กชานภาตัวโตโปรดติดตามในตอนหน้าพรานป่าเมืองลับแลภาคสี่หากท่านผู้ชมชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ รักท่านผู้ชมทุกท่านไม่เชื่ออย่าลบหลู่ ถ้าเพื่อนๆชอบ ฝากกดติดตามและกดแชร์ด้วยนะครับหากผิดพลาดประการใดทางจับเข่าเล่าเรื่องผีก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับขอบพระคุณมากครับ